ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง บุญอันใดทานอันใดที่ท่านปรารถนาดีแล้ว ขอให้ท่านพ้นทุกข์เจอแต่ความสุขความเจริญเถิดสาธุให้เจริญเจริญนะ
สาธุ สาธุ
เออ
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน มาพบกันอีกครับ กับการ ฝึกใจนะฮะฝึกใจ ฝึกไปทำไมเนาะใจเนี่ย ก็เราฝึกเพื่อให้ใจมันสงบครับเมื่อใจเราสงบแล้วนะเราก็จะมีสติ เมื่อมีสติเราจะทำอะไรเนี่ย ก็ จะเป็นผลดีนะครับ นำไปศึกษาศาสตร์ต่างๆทางโลกนำไปศึกษาศาสตร์ต่างๆทางธรรมนะแต่การฝึกอะไรการเรียนรู้ฝึกอะไรก็ตามแต่ในทางโลกเนี่ย สามารถเรียนรู้นะฮะได้กว้างขวางก้าวไกลออกไปมากแต่มันเป็นการเรียนรู้ออกไปนอกกายเรานอกตัวเราแต่การเรียนรู้ด้านจิตใจหลักธรรมะต่างๆเนี่ยเป็นการเรียนรู้ย้อนแบบย้อนกลับนะฮะย้อนกลับเข้ามาหาตัวเราจิตใจของเรานะฮะก็ ตอนนี้ต่างชาตินะฮะ หลายๆชาติเขาก็ศึกษาสนใจในด้านของจิตศึกษาย้อนกลับเข้าหาตัวกันมากมายแล้วนะครับทีนี้เมื่อเราอยู่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกเลยเนี่ยมันก็ จะดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะฮะ จิตของเรามันมีดวงเดียวนะฮะ มันไม่มีอะไรมากมายหรอกถ้าเราเข้าใจธรรมชาตินะฮะเอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไปทั่วใช่ไหมครับตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกไว้ ท่องเที่ยวไปทั่วนี่ไม่ใช่ไปเที่ยวทัวร์นะฮะจะว่าทัวร์ก็ได้ก็คือเกิดไปทุกภพทุกชาติเกิดไปตามภพภูมิต่างๆมากมาย เคยไปอบายภูมิไหมผมคิดว่าก็น่าจะเคยเคยเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าไหมผมว่าเคยแต่ทีนี้ยังไม่เคยเกิดเลยเนี่ย ใครๆก็คงเดาได้ก็คือยังไม่เคยเกิดเป็นพระอรหันต์เลย นะเมื่อยังไม่เคยเกิดเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ยเราก็ต้องฝึกกันนะฮะฝึกกันจะชาตินี้เป็นชาติหน้าชาติไหนๆเป็นก็ยังดีที่เรา ยังดีที่เราได้เริ่มฝึกนะฮะ จะฝึกยังไงล่ะฮะก็ ครูบาอาจารย์นักเทศสอนมาเยอะแยะ ท่านถูก กับจริต ครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านก็ไปศึกษาองค์นั้นนะฮะ ผมถือว่าถ้าถูกจริตเข้าใจธรรมะคำสอนขององค์ใดท่านองค์ใดก็แสดงว่าเราเคยมีบุญ ร่วมกรรมกันมากับท่านเคยติดตามกันมาถึงได้เข้าใจกันศรัทธากันนะฮะของแบบนี้นี่มัน ไม่สามารถจะไปบังคับกันได้ นะฮะและไม่สามารถไม่มีใครจะสามารถระบุได้ว่าใครจะบรรลุไม่บรรลุ นะครับนอกจากจิตของเราเองเราจะรู้ตัวของเราถ้าเราศึกษาไปในระดับหนึ่งแล้ว นะฮะก็อันดับแรกก็ขอขอบคุณนะฮะพูดมาซะยาวเลยขอขอบคุณเพื่อนๆก่อนนะครับที่กรุณา Subscribe นะครับกรุณา Subscribe ส่วนท่านที่เพิ่งมาพบมาเจอเข้าก็ หากชอบนะครับก็ฝาก Subscribe ติดตามมาสักเสียงหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็มาพูดต่อจากคลิปก่อนหน้านั้น นะในเรื่องของหลักวิชาในพระพุทธศาสนา ในการฝึกจิต ในพระพุทธศาสนาเราเนี่ยพระพุทธองค์ท่านทรงแยกสายวิชาไว้ทั้งหมดสี่สาย สายที่หนึ่งคือสายสุขวิปัสสโกสายนี้ สามารถฝึก เรียนรู้ฝึก ทำจิตไปสู่พระอรหันต์ได้ เข้าสู่พระนิพพานได้ คือตัดกิเลสได้ละครับ แต่ไม่มีความรู้พิเศษ สายที่สองสายเตวิชโช สายนี้ มีความรู้พิเศษขึ้นมานะคือการเห็นภพภูมิอื่นๆมิติอื่น เห็นอย่างเดียวนะครับสื่อสารไม่ได้ไปไม่ได้สายที่สาม ชละพิญโย ชละพิญโยนี่มีความรู้มากกว่าเตวิชโชขึ้นมาหน่อยก็คือนอกจากเห็นแล้วยังสามารถที่จะ สื่อสารกันได้นะฮะพูดจา นะก็คือใช้จิตสื่อสารกันได้ นะแต่อาจจะต้องหลับตาปีนิดนึงนะฮะเพราะว่าต้องใช้กำลังมากใช้กำลังอาจจะบางบางบางคนนะฮะบางท่าน ก็อาจจะเหนื่อยนะฮะไม่ไหวก็มี สายที่สายที่สี่นะฮะสายที่สี่ ปฏิสัมภิทัปปัตโตสายนี้มีความรู้ครอบคลุม เตวิชโชกับชลพิญโยสูงมาก สายปฏิสัมภิทัปปัตโตนี่หรือปฏิสัมภิทายานก็คืออภิญญานั่นเองนะฮะคืออภิญญานั่นเองจะอภิญญาอะไรนั่นก็ ก็แล้วแต่เถอะก็คือครอบคลุมความรู้ทั้งหมด เห็นโลก ทิพย์ได้ เอาจิตไปโลกทิพย์ได้สื่อสารโลกทิพย์ได้เอากายหยาบ ไปโลกทิพย์ได้ไปต่างดาวได้จะทำอะไรได้หมดทุกอย่าง โดยไม่ต้องใช้คาถาอาคมใดๆ นะแค่ตั้งจิตตั้งใจก็เป็นไปตามนั้น แต่ทีนี้จะได้อย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการฝึกมานะครับมีการฝึกมาฝึกอะไรฮะว่าอยู่ในกรรมฐานสี่สิบที่พระพุทธเจ้าท่านทรงวางหลักสูตรเอาไว้ กรรมฐานทั้งสี่สิบนะ จะฝึกสายไหนก็แล้วแต่ จะต้อง ขึ้นต้นด้วยสมถภาวนาก่อน อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงวิปัสสนาญาณการพิจารณาโลกนะฮะตรงนี้มันอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้ญาณแจ่มใส ก็คือ การ กำหนดลมหายใจอานาปานสตินี่คือบาทแรก จะฝึกสาย สายที่สองสายที่สามสายที่สี่อะไรก็แล้วแต่จะต้องขึ้นต้นด้วยบาทแรกคือการกำหนดอานาปานสติการกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับส่วนวิธีการฝึกก็ว่ากันไปต่างๆอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมก็จะพูดแค่แค่เพียงเท่านี้ก่อนแต่จะเล่าให้ฟังถึง ผู้ที่ได้ฤทธิ์อภิญญาแล้วเนี่ยท่านเหล่านี้กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะต้องฝึกกันหนักหนามาพอสมควรแหละนะฮะเพราะว่าเป็นกีฬาสมาธิมันจะมีประโยชน์อะไรก็มีประโยชน์สิครับสามารถพิสูจน์คำสอนนะฮะมีความฉลาดรอบรู้มากกว่าที่ไม่รู้ นะฮะอะไรที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนว่านรกมีจริงไหมมันก็พิสูจน์ได้ จริงหรือไม่จริง สวรรค์มีไหมพรหมมีไหมพระนิพพานมีจริงไหมพระนิพพานมีสภาพเป็นอะไรเป็นศูนย์ไหม ศูนย์ไหมเป็นหมอกเป็นควันละอองเหมือนในตำราเขาบอกไหมท่านก็จะได้เห็นได้ทราบ ตามความเป็นจริงคือจะได้เปรียบนะฮะ และพวกที่ได้ความรู้พิเศษเนี่ย มีโอกาสบรรลุมรรคผลได้ไวขึ้น แต่ผมเนี่ยผมละไว้นะครับในเรื่องของปัญญาในเรื่องของการปฏิบัติผมละไว้คือผมไม่ต้องกล่าวถึงหรอกเพราะว่าท่านที่มาฝึกสายเนี่ยท่านต้องมีจิตที่ละเอียดต้องมีความรอบรู้เข้าใจในเรื่องของหลักธรรมะอยู่แล้วนะฮะก็สนุกครับเรื่องนี้สนุก เขาบอกผีอยู่ตรงนั้นตรงนี้เราดูนั้นจริงไหมนั่งอยู่นี้เราก็เห็นได้แล้วก็รู้ได้นะฮะไม่ใช่ตาเห็นนะคือมีความรู้เหมือนตาทิพย์นี่แหละ แต่ใจมันเป็นทิพย์นะฮะทีนี้วิชาที่ ที่เขาฝึกกันทั้งสามสายเนี่ยมันเป็นความรู้พิเศษนะ ทีนี้มันมีอยู่สายหนึ่งฮะ ที่เป็นความรู้พิเศษมีกำลัง มีกำลังสูงนะฮะกำลังจิตสูงกว่าเตวิชโชสูงกว่าชลพิญโย นะฮะแต่อ่อนกว่าปฏิสัมภิทายานอ่อนกว่าพิญญาก็คือมโนมยิทธิ วิชามโนมยิทธินะฮะมีกำลังสูงกว่าเตวิชโชชลพิญโยมโนมยิทธินี่ เป็นนออาภิญญาเล็กนะครับไม่ใช่อภิญญาใหญ่ เป็นอภิญญาเล็กนะฮะ มองเห็นได้ สื่อสารได้ไปได้ นะฮะแต่ใช้ใจไปไม่ได้เอาร่างกายไปนะเป็นอภิญญาเล็กๆแต่ถ้าเป็นอภิญญาใหญ่ก็คือปฏิสัมภิทายานปฏิสัมภิทาปโตสายที่สี่อันนี้ท่าน ไปไปสู้กับท่านไม่ได้อะนะฮะ ต้องต้องต้องยอมท่านละแต่อย่างน้อยที่สุดเราได้พิสูจน์คำสอนได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายก่ายกองนะฮะทีนี้ถามว่า มี เพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆในช่องต่างๆที่ท่านเขาไปพิสูจน์ เรื่องว่ากันว่าผีเนาะเราก็เป็นผีแหละครับแต่เราเป็นผีดิบแต่เขาเนี่ยเป็นผีสุกทีนี้เรื่องของผีเนี่ยน่าสนุกนะฮะมันมีจริงไม่จริงนะเอาใจสมมติถ้าเราได้แล้วเนี่ยเอาใจเข้าไปดูสิ นะมันมีรูปร่างยังไงมันอยู่ตรงไหน ก่อนตายมายังไงยังไงมันก็ต้องใช้ลำดับญาณกันไปนะฮะ สนุกครับแต่มันละเอียดแต่ผมจะไม่ขอพูดถึงพูดถึงว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ใครโกหกเราไม่โกหกเราเรารู้แต่เมื่อเรารู้แล้วมันไม่ใช่ไปทะเลาะกับเขาเพราะคนที่ได้วิชาตรงนี้แล้วไม่ไปทะเลาะกับใครหรอกครับเขาฟังเขาเงียบนะฮะรู้เหมือนไม่รู้นะฮะ รู้เหมือนไม่รู้แต่นานๆทีเอาเรื่องเหมือนกันนะ เอาไปสักหน่อยนึงเออว่าฉันรู้นะอะไรประมาณนี้นะครับหวยก็ใกล้จะออกแล้วนะฮะ หวยก็ใกล้จะออกแล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านมีโชคมีลาภกันนะฮะ อยากให้เพื่อนๆทุกท่านมีโชคมีลาภกันของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะฮะเคยทำไว้มันก็ได้ ทำไมก็ถึงบางคนทำไมถึงถูกหวยรวยเบอร์กัน นะฮะเขาสร้างเขาไว้ดีอำนาจแห่งกรรมอำนาจแห่งจักรวาลนะฮะจะนำพา ก็ บางครั้งบางคนท่านก็ฝันแม่นบางคนก็ฝันไม่แม่นนะฮะแต่ที่ผมฝันเนี่ยผมฝันเห็นไก่นะฮะ ผมฝันเห็นไก่ เห็นแต่ไก่นะไม่เห็นอะไรเลย ไอ้ไก่กุ๊กกุ๊กเอกเอกเอกเนี่ยแหละฮะก็ลองลองดูครับผมเองก็ถ้าผมเก่งถ้าผมรู้ผมก็คง ไม่มาอยู่อย่างนี้นะครับ แต่เมื่อได้ ความรู้บางอย่างเป็นความรู้พิเศษเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะได้สิ่งของจากตรงนี้แหละครับมันเหมือนกับเป็นการปล้นทรัพย์เขานะฮะมันผิดมันผิดหลักที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสบอกไว้นะฮะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็ไม่มีความอยากได้แหละครับให้มันเป็นไปนะฮะ ให้มันเป็นไปตามวิถีกฎแห่งกรรมนะฮะก็ทำความดีกันไปนะฮะ รวยก็รวยไม่รวยก็อย่ารวยรวยไปก็ตายไม่รวยก็ตายแต่ทำความดีไว้ยกระดับจิตใจของเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะพบกันใหม่คลิปหน้า อยากให้คุยอะไรนะฮะผมก็โม้ได้ทุกเรื่องนะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะฮะผมก็ไม่ทราบจะคุยอะไรต่อก็จะเล่าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย หายไปบ้างมาบ้างเพราะมันไม่มี ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่จะคุยเพราะว่า ผมยังไม่มีเพื่อนๆนะฮะที่จะ ได้มาชมหรือมาสอบถามอะไรก็พยายามทำคลิปไว้ ผมพยายามไม่ให้ขาดแล้วพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ